สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ พี่น้องเขาโคกเขาป่าคือเก่าป่าแตกอีกแล้ว เขามารถประมาณหกคันพี่น้อง สิมานบ่ดอกมื้อนี้ไปค่ะ ไปลุ้นไปลุ้นกัน เป็นกำลังใจให้สาวนุ้ยแหน่เด้อจ้า เห็นแต่ขาขาวๆโอ้ยหลายอยู่นี่ติ ดอกแรกแหกมาน <coughs> เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาหลายๆเด้อ เอาวะตาไผตามัน อืมกูเหรอวะ ปิดไว้ก็หลงเจ้าของไข่นี่บ่ใหญ่ เอาไว้บ่ได้คนหลายพี่น้อง นี่ดอกบานต้องใส่คนเขาเก็บไปล่ะ เพราะมันเห็นง่ายเนาะ จังว่าหมานไผหมานมัน สันได้เก็บอยู่เด้อโอ้ยพ่ออีแม่เอ้ยอีปู่อีย่า มันหมานเอิ้นหมู่มาหลายๆเด้อหมานไผหมานมัน พี่น้องเอ้ยนี่ ดอกโอ้ยปู่อีย่าอีพ่ออีแม่เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะนี่นี่นี่ได้อีกแล้วโอ้ย ได้อยู่เด้อพี่น้อง ดาได้อยู่นี่โดดเด่นเป็นสง่าบ่มีคนเห็นพี่น้องเอ้ย เป็นจังบุญอีหนุ่ย มึงนั่นสองไข่สามไข่พี่น้อง ถึกใจแล้ววะ มีแต่จุ้ม อืม จุ่มเลย อีกแล้วถ้ากำลังกินแบงแบงแบง โอ้ยกระตาลง อีกแล้วดอกนึง ดอกนึง โอ้ย เพิ่งจะได้ดอกบาน ได้กะ เอาบ่ได้ อืมเฮ็ดถืกฝนมันบานเร็วพี่น้อง ดอกบานดอกที่สองได้บ่น้อนี่ ได้อยู่ ดอกนี้งาม งามเลยนี่ นี่มีหอดขนม พอยายสุเพียรละพี่น้องหลังจากแยกกันยางคนหลายแห้งเราได้เห็ดละโงกดอกงามปานดาราแล้ววะแล้วมึงของผู้ขายายะว่าแต่สิบ่ได้ในดงนี่อุ้ยคนแตกลืนลืนลืนจักว่ามาจากไส <laughs> มันไผมันมันจังเขาว่าแหละแต่เทิงๆเฮาเขาไปละล่ะเนื้อเฮาหญ่ายปลาดีกว่าพ่อสิได้หญ่ายล่ะผึ่งดำผึ่งดำกำลังออกอีกอะไปต่อไปสิพาไปเอาเห็ดขาวหรือเห็ดดิน หรือเห็ดข้าวแป้งบ้านเฮาเด้อค่ะโอ้ขาวจูนพูนอยู่คือเก่าเห็นว่าน่ะน่ะน่ะนานมีแต่เห็ดข้าวแป้งได้อพี่น้องตัวนี้เฮาสิเอาใส่กระตายายสุเพียนเด้อค่ะเราจะใส่ตะกร้ายายสุเพียนนะคะกระตายายสุเพียนว่างกระตาสาวหน่อยเห็ดเขาไข่ <laughs> ไปค่ะเก็บพุ่นออกไปหอดพุ่นพุ่นพุ่นเต็มเลยแล้วก็สิเหลือกเก็บเอาแต่ดอกงามๆใส่กระตาเฮาบอกยายสุเพียนว่าดอกจุ่มบ่ต้องเอาว่าดอกจุ่มมันจุ่มหน่อยแห้งนี่อันนี้ฝนตกเบิดมือเด้อพี่น้องเห็ดก็สิขี้ลายแหน่แล้วเห็ดก็สิเป็นแต่เห็ดบานโอ้ยแต่ก็ยังบานแข็งอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเอาเก็บดอกงามๆแล้วเฮาคือหันหลังให้กันดอกนึงมายายลุยขาวอยู่คือเก่ายังวะ
หมองนั้นขลายเด้
ดอกจุ่มตัวอย่าเอาเด้อตัวเหยียบเฮ็ดได้น่ะดอกจุ่มตัวอย่าเอาเด้อจุ่มจังได้จังหนึ่งไก่บ่เอานั่นน่ะบ่เอา
โอ้
บ่บ่คือเก่าเหยียบเด้อืม
อิหยังวะ
พุ่นหมดขี้ขะเยอะเขาไปเอา <laughs> ขาวจูนพูนตีบ่แม่นขาวโอกโลกเอิดพี่น้องแล้วจังเราสิเก็บเบิดเออเราเก็บเบิดคือเก่านั่นล่ะกล้องดากใส่กล่องอีกแล้วมาเริ่มปฏิบัติการเลยก็เจอดอกบานเลยนี่ดอกนี้สวยๆเห็ดบานเร็วพี่น้อง อืม อืม เห็ดปวก ดอกเดียว อืม เห็ดปวก ได้บ่เนี่ย เอาไปแกง โอ้ บ่ได้ เห็ดปวกตาด อิหยังคือเห็ดปวกแท้ อู้ บ่แม่น ตกใจเบิดว่าแต่เห็ดปวก <laughs> ง่าไม้ตก นะ ตกใจเบิดเด้อ เก็บต่อ อย่าทักอย่าถ่วงแหม อุ้ย สองไข่ พี่น้อง อืม หำมอมเฒ่าแล้วตัวนี้ หลังแหล่ เห็ดก็แตกเบิด คนเหยียบ อืม ดอกบักใหญ่ คุเบิด โอ้ย ย่างว่าซั่น เพิ่งเห็นไข่เดียวพี่น้อง เห็ดละโงก พี่น้องเอ้ย เอาเห็ดมาลงวังหนึ่งหลงทายพี่น้อง เอฟซีจากทางจอมพระเพิ่นพากันมาอุดหนุนเห็ดไปเบิดเลย นี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปตอนเพิ่นมาเด้อค่ะ เพราะว่าบ่อยากถ่ายให้เห็นหน้าหมู่เพิ่นเนาะ เป็นสิทธิส่วนบุคคล เหลือซ้ำนี่พี่น้องนี่ เหลือแต่ดอกจูม ยายสุเพียรกำลังล้าง แล้วก็ได้ป้าจากคุณสามีมา เสียไปขาย คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปขายปลาล่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ